นี่ M-Slaz ของน้องต้อมนะครับ กลุ่มบิด ท่อนีโอวินครับแต่งสวยมากครับ จัดเต็มครับร้าน Hot Time Racing นะ นี่ครับ ยอดสวยมาก ฮะ นี่ก็ ซี บี สวยครับ นี่รถพี่หรือเปล่าครับ
ครับ
รถใครครับ
ถ่ายได้ถ่ายได้
อ๋อถ่ายได้นะ อันนี้ M MSX ใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ M-Slaz เหรอครับ
ตัวนี้สแลนครับไหน M M S X
MSX นะครับ
M ตูดตูดมัน
MSX โคตรสวยเลย นี่ครับแต่งแบบเต็มมาก
เพลงไปแล้ว
โอ้โหนี่อะไรเต็มไปหมดเลย นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับผม อะไรเต็มไปหมดเลยครับอลังการมาก กันสะบัดด้วยนะครับ กันสะบัดแฮนด์เลสมาที่ชาร์จไฟ กระจกปลายแฮนด์ นี่ครับ สุดยอดครับ จัดเต็มมาก นี่ครับ ท่ออะไรนะครับ มีมอกอด้วยนะครับนี่ครับ จัดเต็มครับท่อรถ
นี่งั้นงั้นงั้นยืนรอหน่อย แล้วนี่จอดจอดไม่ได้ ไม่จอดไม่ได้อีก
ได้แป๊บเดียวให้ยืนรอ
เอาต้อมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ หล่อมากครับ อันนี้ก็ ซี บี ท่อ Austin Racing นะครับผม เอ อาร์ ครับ หล่อเลยนี่ของแต่งเยอะแยะ ร้านนี้รู้จักกันนะครับ ของแต่งเพียบ นี่ครับ เดี๋ยวให้มาใหม่ผมไปทำธุระก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว นี่ครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ นี่คัน ไป จัดไปครับ ถ่ายทั้งหมวกทั้งคลิป ในมือถือนะถ่ายมันทุกอย่างเลย ไปหญิง ซื้อติ๊กเกอร์กัน โอเค ไป คนบ้านะครับใส่หมวกโอเคเดี๋ยวจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับผม ทุกคนสวัสดีครับ